โอ้โห ขี้หูเพียบเลย โย่ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับ คุณลูกค้าประจำ ก็คือน้องยิ่งใหญ่ น้องยิ่งใหญ่ก็กำลัง จะแคะหู เราค่อยๆแซะ อ่า น่าจะได้แล้วเราก็เตรียมนี่เลย เฮ้ยขาตั้งกล้องก็สั่นไปสั่นมา โอเค จับแล้วปล่อยแล้วค่อยๆดึงออกมา จับปล่อยแล้วดึงออกมา มันจะ อืม มันไม่ขาดทีเดียวว่ะ อ่า ขาดออกมาแล้ว อาจจะให้น้องยิ่งใหญ่ดู เป็นไง ไปกันต่ออีกนิดนึง ยังมีอีกนิดนึง ยังมีอีกนิดนึง เราค่อยๆแซะไป อ้าว มันไม่ แล้วก็แล้วก็อย่าอย่าเอียงสู้ อืม อืม อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว อืม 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 โอเค ก็ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่อง เป็นขี้หูแห้งอีกนิดนึง โอ้ย ค่อยๆแซะ ค่อยๆงัด โอ้ย มันเหนียวมากเลย โอ้ย อืม มัน ตกลงมันขี้หูมันหนังแห้งกันแน่วะเนี่ย อืม เห็นไหมเนี่ย กล้องเห็นไหมเนี่ย อ่ะ กล้องเห็นไหมเนี่ย เอ้า มันคีบไม่ติดวะ อืม อ่ะ ออกมาละ เหมือนจะจบ แต่ยังไม่จบ อ๋อ มีมุมนิดเดียวเอง นี่ไง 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 อ่า จบ มา เรามาล้างหูกัน ใส่น้ำยานิดนึง เพราะน้องยิ่งใหญ่ไม่ค่อยชอบน้ำยา เราก็จะเอา ขี้หูเกาออกหน่อย เกาขี้หูออกก่อน อันนี้เกาส่วนที่มันแห้งๆ แห้งๆ เอาออก เอาออก เอ้า อะไรอยู่เนี่ย ไหนว่ามันแห้งไม่เห็นแห้งเลย ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้ไม่เห็นนะ มันขี้หูนี่ ใช่ไหม เหมือนหลุดออกมาแล้ว อืม อืม อ้าว ใช่ไหม ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราจะใช้สำลีต่อ สำลีก็ปั่นเอา ขี้หูที่ละลายออกมา เราค่อยๆปั่น วันนี้ก็ดูวอลเล่ สรุปอายุยี่สิบเอ็ดของไทยได้อันดับที่สิบสอง ตีวันสุดท้ายแบบ แม่ ตอนแรกตอนเล่นรอบแรกก็ไม่น่าแพ้บังกาเลียก็แพ้บังกาเลีย บังกาเลียหลุดเข้ามาสี่ทีมสุดท้ายอะ ตอนเล่นกับจีนก็ไม่น่าแพ้จีนก็แพ้จีน แล้วเมื่อวานก่อน ก็ไม่น่าแพ้อีเช็คอะเมื่อวานนี่เองก็แพ้เช็คไปสามสอง วันนี้ตีกับโครเอเชียก็ไม่น่าแพ้ก็แพ้โครเอเชียอีกสามสองแบบ ดูแล้วแบบกุ้มใจกุ้มใจแต่วันนี้วนิสราศรีทาเลิศไม่ค่อยได้ลงเลย
ไปพรุ่งนี้
ไม่รู้ว่าพักร่างกายหรือเปล่าเพราะน้องเหนื่อยมาตั้งแต่ วี เอ็น แอล
ต้องไปซื้ออะ
ยัน ซี วี ลีกแล้วมาชิงแชมป์โลกเนี่ย อยู่ยี่สิบเอ็ดแต่ไม่รู้ว่าแชมป์โลก
เออเนี่ยเห็นไหม มันมีติ่มซำด้วย
ที่ประเทศไทยจัดน้องจะลงเล่นไหมอุ้ย
มีติ่มซำยำอะไร
มีขี้หูอยู่นิดนึงนี่ว่า เนี่ยอยู่เฉยนะ
ซื้อไหนอ่ะ
กล้องมองเห็นบอกว่าเดี๋ยวหลบหลบหามุมกล้องก่อน
โอ้
มีมีอยู่เฉยนะ
มันต้องไปก่อนดิไม่งั้นร้านมันจะปิดอะ
อ๋อใช่ไหม นี่ไงใช่จริงๆด้วย
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ด้วย
อืมจะดึงออกแล้วนะเฮ้ยอยู่เฉยนะ
ติดอะไร
เอ้าทำไมไปไหนวะ
ฉันก็ใส่ เต็ม
คีบสองครั้ง ครั้งที่สาม โอ้โห หนังออกมาเลยครับ
อืมต้องถามอ่ะ
ออกมาทั้งหนังอ่ะ
ถามใครอ่ะ
ได้
ดูสิ ทำไมต้องมาถามเมียตอนนี้ด้วยอ่ะ ถามเมียอย่างนี้ก็ซาหน้าซาตาเมียหมดอ่ะ ชุดมันเก่ามันล้าสมัย เธอก็ว่าไปเธอบอกใส่ไม่ได้ มันเหมือนเรารับผิดชอบชีวิตตัวเองเลยอ่ะ เราต้องมีวินัยในการกิน ใช่ไหม ความสุขก็ต้องได้ กินก็ต้องดีใช่ไหม ออกกำลังกายก็เป็นเลิศอ่ะ เพียงแต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเรากินเจ็ดวันสามมื้อใช่ไหม เจ็ดวันเราก็หายใจสักสองครั้งก็พอแล้ว หายใจหอบอะแบบเพราะออกกำลังกายอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่านอนนานๆก็มีประโยชน์นะเผาผลาญไขมันได้ ไปดูวิธีนอนเผาผลาญไขมันเคยเจอปะ อ่ะงงใช่ไหม
งั้นคุณแม่ก็คงนอนตั้งแต่เที่ยงคืนยันเที่ยงคืนอีกวัน
อ๋อก็เขายี่สิบเก้าคือถึงห้า
โอ้โห ไม่แน่แล้ว
ร้านเพื่อนจำนั่นใช่ไหม
ตื่นมาอีกที
เมื่อกี้ขี้หู เฮ้ยเมื่อกี้ขี้หูกระเด็นออกมาแล้วนี่หว่า
น่ากิน นี่แหละ
น่า
เมื่อกี้แค่เมื่อกี้มันแล้วมันออกมา
ใช่ละ
ตัวเองไม่รู้สึกหรอกเขาเห็นแวบๆอ่ะ
เขายี่สิบเก้า
ใครเห็นช่วยคอมเมนต์ด้วยนะว่ามันขี้หูหลุดออกมาจริงป่ะเมื่อกี้เขาเห็นแวบๆอ่ะ เดี๋ยวเขาไปดูเทปว่ามีขี้หูหลุดออกมาไหมแต่เขามั่นใจนะว่ามีขี้หูหลุดเมื่อกี้ ข้างนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเขาจะไปข้างนู้นต่อ ขอให้คนดูข้างนี้เสร็จดูจนจบแล้วเมมแล้วช่วยแชร์ก็ขอให้ สุขภาพดีมีความสุขถูกหวยรวยแชร์กันนะครับไปไป อุ้ย
อืม
ไปต่ออีกคลิป โอ้โหขี้หูเพียบเลย โย
เดือนเป็นก็จริงเสร็จ
เรามาเจอน้องยิ่งใหญ่ข้างกว่า ตายแล้ววะตายแล้ววะ ฉันก็แค่ยังไงไหว ฉันวางมือก็ลำบาก ฉันแซะฉันแซะ แซะไปแล้วมันก็ไม่จบ ฉันก็เลยหาที่แซะข้างบนลงมาอีก ฉันแซะได้สองครั้ง แซะเบาๆ เดี๋ยวฉันแซะซ้ายแซะขวา ฉันจะคีบแล้วนะ เธออยู่นิ่งๆนะฉันจะคีบแล้ว ฉันจะคีบแล้วเอ้าบอกให้อยู่นิ่งๆทำไมกล้องกูกระดิกวะ อืม อืม อันนี้กล้องไม่ไหวเว้ย โอเคโอเคโอเค เออ อ่า โอ้ย เอ้ามันติดไม่ออกวะ โอ้ เจ็บหูหน่อยนะมันดึงจากข้างในออกมาละ อ่า อ่าเรียบร้อย เป็นชิ้นเดียวครับที่ปลายเล็กๆอ่ะ
โอ้โห
ดึงรั้งแก้วหูเด็กอ่ะโอ้โหโคตรเจ็บปวดแต่เราไม่เจ็บด้วยครับ อ่ะดูขี้หูตัวเองสะใจไหม รู้สึกไงอ้ำไหมกินปะ กินเถอะ เอาหน้า ทำให้งานศิลปะตัวเองแบบขายได้เป็นชิ้นละเป็นแสนเนี่ยนะโคตรเท่อะ
เขาโปรโมทตัวเองให้พี่
โอ้โหตัวงานไม่ยากแล้วต้องโปรโมตตัวเองอีกเหรอ
ใช่
อืม อ่า ใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอย่าอย่า
ชีวิตก็หลับแล้ว
ตัวเองไม่เคยดูหนังคาวบอยเหรอที่เขาเรียกอะไรเรื่องอย่าแย่เสือหลับอะพิมพ์ไปใน YouTube เลยเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะ อย่าแย่เสือหลับ ส่วนเรื่องนี้อย่าแย่ แมวหลับ แกได้ยินเสียงไหม สายฝนตกอ่ะ เสียงฝนโปรยกระหน่ำเสียงสายฝนพรำพรำรับมา มั่วละฉันมั่ว เมื่อฝนตกมาเราก็รีบวิ่งไปหลบที่ร้านค้า เจอเธอมาอยู่เคียงข้างกัน สายน้ำฝนทำให้เธอเปียก ฉันจึงเรียกให้เธอรับเอา ผ้าผืนน้อยเช็ดตามตัวเธอเพื่อให้บรรเทา ฝนทำให้เราได้มาพบกัน ลาลา ลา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  คนร้องตายไปแล้วน่าจะเป็นออสคีรีบูนมั้ง ขออีกครั้ง